ซอฟล,ลามพูดถึงรักเก่าเคยเป็นแฟนกับกบจริงหรือไม,ม่ค่ะซอฟล,ลามเองก็ทุ่มเทรแรงกายแรงใจนะคะมีให้ครอบครัวลูกสาวสุดเที่ยรักเก่งน้องวีจิค่ะล่าสุดเป็นแขกรับเชิญในรายการแจ็คขอคุยโดยแจ็คเองก็เล่าย้อนในยุคที่มีชื่อเสียงมากๆโด่งดัง เริ่มก้าวเข้าสู่จากการถ่ายงานโฆษณาค่ะไปเตะตาช่อง3ช่อง7 2ช่องกระย่งพระเอกกันส่วนเรื่องราวความรักเองมันจะเป็นคนเช่าชูเพราะมีแฟนทีละคนนะแฟนคนแรกเป็นคนนอกวงการครบกัน7ปีเลิกกันไปหลังจากนั้นก็มีแฟนอีกคนเป็นแอร์คนนี้ก็คบกัน7ปีก็เลิกกันแล้วก็มาคบกับสาวสวยมีตำแหน่งมีมง7ปีแล้วก็สุดท้ายเลิกกันจนได้มาเจอกับคุณแม่น้องวิจิ ประเด็นข่าวที่ว่าคบกับกบสุวรรณนันจะับบอกว่าเปล่าเลยกบมเป็นน้องรักของเราเลยนะถามว่าอยากได้ผู้หญิงสไตล์ไหนผมคิดว่าคำถามนี้บ่อยมากถ้าไม่ใช่เขาเป็นวีจิไหมถ้าไม่ใช่เขาแต่ถ้าเป็นใครสักคนวีจิจะมาไหม จะใช่วิจิไหมถ้าใช่วิจิยังไงก็ต้องเป็นวิจิเพราะพี่รักวิจิมากใครมีหน้าที่ทําอะไรให้วิจิก็ทําไปทั้งชีวิตวิจิพี่มีสิทธิ์คุณแม่วิจิเขาก็มีหน้าที่ที่จะมาเจอมากินข้าวเท่านั้นเองแล้วตอนนี้เปิดใจให้ใครหรือยังสลรามก็ตอบแทนพันว่าไม่หรือถ้าเปิดเข้า คือเข้ากับผมคนเดียวพอไม่ต้องมารักรูปผมหรือมายุ่งยากก็เป็นแฟนธรรมดามีเส้นแบกตรงนี้ก็เป็นหนึ่งนเรื่องราวที่สอลามเปิดเผยค่ะ